อันนี้จริงอะนะ เวลาขายของตามตลาดนัด หรือว่าร้านสตรีทฟู้ดทั่วๆไปอะจริงๆหาอะไรมาตั้งวางก็ได้ ไม่ต้องเอาชั้นไปหรอกมันวางมันเกะกะใช่ไหมแต่ถ้าเป็นลักษณะชั้นนี่มัน ถอดเก็บได้นะ มันก็จะดีเลย ชั้นเนี่ยจุดประสงค์เนี่ยนะมันทำเพื่อให้แบบ เวลาวางสินค้าแล้วมันดูสวยงาม น่าซื้อนะ แต่มันยกเขายกออกลำบากนะ แต่ถ้ามันทำให้ถอดเก็บได้พับได้มันก็จะ ดีเลยทีเดียวนะ ก็ ประมาณนี้ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นเดือยนะ ส่วนไอ้ตัวด้านใต้ไม้นี่ก็จะเป็นรูกลมๆนะครับ นี่ผมมีมือเดียวนะ ก็เลยถอดลำบากหน่อย อีกมือมันจับโทรศัพท์ นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับผม แล้วคราวนี้เราก็จะพับ น้ำเป็นบรรทับ ขอโทษนะมีมือเดียวนะ ทำงานลำบาก จริงไม่จำเป็นต้องไปซื้อมันหรอก แต่ถ้าอยากให้สินค้าขายดีๆ เป็นที่สนใจของ ลูกค้าหรือว่าคนที่เดินผ่านไปผ่านมาก็ สมควรนะที่จะซื้อนะ มันก็ เป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับ เห็นไหม มันจะเป็นลักษณะเนี้ย แหลมไหมล่ะ เวลายกก็ถือตรงนี้เลยเอามือสอดนี่ได้เลยนะ เห็นไหมเพื่อนๆ เห็นไหมครับ แผ่นไม้นี่มันก็จะมีรูด้านใต้นะ ให้เข้ากับเดือยตรงนี้นะเห็นไหม คุ้มค่า นะ เนี่ยล่ะเจ๋งเป้งไหม ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ
Freeway. This must be LA. Tired and lonely, with no real place to stay. Is this the future? And where